สวัสดีครับพบกับช่องมานิตย์บ้านนาครับพี่น้อง นะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะพามาเบิงธรรมชาตินะครับธรรมชาติบ้านนาเดี๋ยว ไปเบิงอันดับแรกไปเบิงควายกันนะครับ ครับทุกคน อันนี้จะเป็น ชื่อทองกาวกาวกาวเอ้ย นี่ชื่อทองกาวครับ อันนี้ชื่อมังกร นี่ชื่อควายน้อย อันนี้ชื่อ บานะครับ นี่ครับกำลังกินหญ้าอยู่ ก้มหน้าก้มตากินเลยก็ได้ หูคว่ำนะครับ เชื่อง นี่ครับก็จะกิน แบบนี้งามป่ะครับ กาว กาวเอ้ยน้องกาวนี่ชื่อกาวนะครับ หูความหมากเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิงทุ่งนาครับ อันนี้คือทุ่งนาของเราครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ งามแล้วอันนั้นก็ฝีมือไอ้กาวครับลูกของไอ้กาวมานะครับ ฝีมือลูกท้องกาวมันออกย่ำกลางคืนครับ มันอยู่ไกลๆบ้าน นะครับ มันติดบ้าน นะครับข้าวก็เริ่มงามนะครับ ทุกคนสูงนะครับโดนปุ๋ยยูเรียไป นี่ครับ ก็ฝีมือลูกไอ้กาวครับ ไอ้กาวหูคว่ำนั่นแหละครับ นี่ครับ เบิง เขางามครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ทุกคนนี่ก็เริ่มแตกกอแล้ว หอมนะครับกลิ่นจะหอมมากเลย กลิ่นจะหอม นะครับแต่ข้างๆนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วครับ ทุกคน นี่ครับ จากต้นเดียวครับ ต้นเดียวก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้านะครับ เป็นห้าต้น เป็นห้าต้น ห้าต้นปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นมันจะมีบัวนะครับ มีบัวในนาข้าวด้วยนะครับนี่แต่ตอนนี้น้ำมันแห้ง ฝนไม่ตกมาเป็น2-3 อาทิตย์แล้วครับ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้งามมากครับ ฝั่งนู้นท้องฟ้า ก็จะเป็นครึ้มๆตลอดแต่ไม่ตกครับ นี่พามาเบิ่งตรงหน้า นี่ครับ นู้นนะครับ อันนั้นจะเป็น นี่ก็จะมีหน่อไม้ด้วยครับ ทุกคน หน่อไม้นี่กำลังจะเป็นจะเตานะครับ เป็นจะเตาหน่อย มันเหมือนเต่าครับ ทุกคนเขาเอิ้นจะเต่า หน่อใหญ่ก็จะกินไปแล้วนะครับ ทุกคนฝั่งนู้นก็จะมีอยู่ ก็อยู่ข้างๆนานี่แหละ นะครับ ฝั่งนู้น อันนี้ก็ฝีมือไอ้ควาย ควายฮู้ความนั่นแหละครับนี่ มันออกมาตอนกลางคืนครับ สามารถเดินไปได้นะครับทุกคน มันน้ำแห้งครับตอนนี้ ในนาก็จะมีผักบุ้งด้วยครับ นี่ผักบุ้ง สามารถกินได้นะครับ แต่ยอดมันไม่ค่อยงาม นี่แบบนี้ ผมก็จะเอามาผัดนะครับ บางวันก็จะลงมาเก็บเอาในนานี่แหละ ข้าวตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครึ่งตัวละ มันก็จะเดินได้ มันจะมีร่องอยู่ครับ เวลาเดินมันจะมีร่อง นี่แบบนี้ครับ เราก็ไม่เหยียบ เดินร่องมา นี่ครับ มาดู เราต้องลงมาสำรวจนะครับว่า ในนานี่มันมีอะไรมารบกวนมันหรือเปล่า นี่ครับ มันจะมีทางหนูนานะครับ เขาก็จะมากัดข้าวเนี่ยแบบนี้ ทิ้งไว้ เราต้องมาดูเรื่อยๆครับ คนทำนาต้องมาดูนะครับ